ครับลูกพี่
ต้อง standard ข้อเหวี่ยงและลูกสูบ
โอ้โห
โอเค
นะ
แล้วไม่ใส่กล่องมาให้ผม
มามาดูกันที่คู่นี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เอา
คู่ชิงที่หนึ่ง
เอาเหรอ เอาหมูมาผมก็ไม่กินนะ
ระหว่างใน track A ครับช่างเหลิมเซอร์วิสเจอกันใน track B ครับช่างเอ็มเครื่องซิ่ง
เอ็ม อ่าโอเคครับ
ที่หนึ่งจะเป็นของใครมาดูกัน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เออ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 
เอ็มเดินดีครับเอ็มเดินดีฮะ
โอ้
โอ้ ยยังเหลิมเว้ย
ย โอ้ย
ยังเหลิมเว้ยรอบนี้
มาแล้วเว้ย
โอ้โห
นะ
เอาจนได้
โอ้โห เจ็ดสามทั้งคู่ช่างเหลิม เจ็ดจุดสามศูนย์ศูนย์ ช่างเอ็ม เจ็ดจุดสามเก้าหก นิดเดียว
สองตัวหลังนิดเดียว
ลองถามคนขับว่าใครเข้าก่อนไม่รู้เลยนะท้ายเส้นไม่รู้
ไม่รู้ เพราะหัวไปเหมอ
ใช่หัวเสมอเลยลูกพี่เอ้ยไม่ธรรมดา